มาเหรอ สวัสดีค่ะ พบกับพี่น้ำเหมือนเดิม โอ้ย ห่างหายไปนานนะ ไม่ใช่ว่าของไม่เข้านะ ของเข้าทุกอาทิตย์แหละ แต่ว่า
ลูกค้าเยอะ
ลูกค้าเยอะไม่มีโอกาสได้รีวิววันนี้ <coughs> มีโอกาสได้รีวิวก่อนที่ลูกค้าจะมา เดี๋ยวจะให้ดูรูปแบบที่ร้านนะที่เรา
คือตอนนี้มันฝนตกแล้วซักส่งมามันไม่ค่อยแห้ง ที่เราคัดไว้มันยังซักไม่แห้งมันก็เลยว่ามีลูกค้ามาก็นัดไปเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งถ้าใครคิดว่า
คือ
นั่นนะอะไรดูก่อนแล้วมาโทรแล้วมาได้เลยบางทีมันมาไม่ได้
ใช่ เพราะว่าฝนมันตกอะเนาะ มันก็จะแห้งช้านิดนึง
นี่ถ้าเจออย่างเงี้ยก็โยนยากมั้ง
รูปแบบก็จะตามนี้เลยเนี่ย เราจะส่งคู่
ตอนนี้สวยๆ
รูปแบบก็จะหลากหลาย ยี่ห้อล้วน แบรนด์เนมล้วนนั่นแหละ
เราก็ขายส่งอะนะก็คือมาแยกเอาเองใครชอบแบบไหนถ้าถามเฉพาะกลุ่มแบบว่ากีฬาอย่างเดียวไม่มี
จะ
ไม่ใช่ไม่มีอ่ะมันก็ต้องมาแยกออกอ่ะเพราะเราไม่ได้ขายกีฬาอย่างเดียวมันหลากหลายมันมีสวยกว่ากีฬาอะไรประมาณนี้แล้วเราแต่ชอบ
ใช่
นี่จะเป็นเบอร์ผู้ชายเบอร์ผู้ชายล้วน
ก็คือ เบอร์ ผู้ชายล้วนเลยวันนี้
ของเข้าเบอร์ผู้ชายล้วน
เบอร์ผู้ชายล้วนเลย ก็คือไซส์ใหญ่ตั้งแต่ 40 ขึ้นไปเลย 41 ขึ้นไป
ไม่ไอ้ที่ขาวๆแยกไว้นั่นโยนไปไหม
อ๋อ โอเค รูปแบบก็จะหลากหลายเลยนะ ใครจะมาจับรุ่นจับยี่ห้อก็
แล้วแต่ เราขายราคาส่งแค่150
ใช่ ส่งคู่ละ150 บาท ขั้นต่ำ50 คู่ รูปแบบจะหลากหลายตามนี้เลย วันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ล้วน แล้วก็สวยๆ แบรนด์เนมเลย หลากหลายยี่ห้อ ค้าแบบค้าไซส์นะคะ ส่งคู่ละ150 บาท รองเท้ามือสอง พี่ชัชพี่น้ำ เห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดูสัก 120 คู่ก็ประมาณ3กระสอบแหละ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ให้โชว์ ให้ดูแค่3กระสอบนะ ไม่ได้ถ่ายคลิปนาน ลูกค้าบางคนเข้ามา <laughs> พี่ไม่เห็นทำคลิปเลย ผมรอดูอยู่เนี่ย มันคือพอของมาลูกค้าก็มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีโอกาสได้รีวิว วันนี้ก่อนที่ลูกค้าจะมาเราขอรีวิวก่อนนิดหนึ่ง เนี่ย เห็นไหม จะหลากหลายยี่ห้อเลย วันนี้เป็นไซส์ผู้ชาย พี่น้ำจะให้ดูรูปแบบของไซส์ผู้ชายวันนี้
ใครชอบก็นัดมาได้เลยของมันเยอะมันต้อง วันนี้อย่างน้อยๆก็เกือบ500คู่
ต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้นะ
นั่นนี่นะ
ไม่ต้องกลัว
ตรงนู้นด้วย
เราจะเปิดให้ต่างจังหวัดเนี่ยวิดีโอคอลได้ ร้านเรานะ
ขายถูกกว่าโรงเกลือนะราคาส่งแบบนี้ไอ้อย่างเงี้ยตัวเนี้ยถ้าโรงเกลือนี่ส่ง
200
220เราส่งให้150ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปหาดูได้หาเดินได้หาได้ไปหลายคนแล้วล่ะ
ไปไม่ได้ก็กลับมา
กลับมา ก็คือมันไม่ใช่อ่ะเราเป็นร้านส่งที่คัดจำนวนเป็นพันอ่ะแต่ถ้าคุณแบบจะไปหาแบบเป็นโรงเกลือมันไม่ใช่เดี๋ยวนี้โรงเกลือมัน
กัดเยอะ
เขมรมันจะแบบตัดส่งให้ร้านส่งอ่ะ ของเรานี่ต้องไปคัดเติมทุกอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งก็ หลายๆร้อยคู่อย่างเงี้ยแต่คุณเนี่ยไปแบบเป็นขาจรไปซื้อเงี้ยมันก็บอกราคาส่ง
ใช่ หรือไม่เขาก็
ซึ่งจะแพงกว่านี้ด้วยเราก็คือร้านในโรงเกลือแต่ว่าเราอยู่ที่นี่เราก็พูดหลายครั้งแล้วนะ
หรือ อ่าเราอยู่เขตศาลายานะคะ
พุทธมณฑลสายสี่
พุทธมณฑลสาย4ศาลายา
ใกล้ๆหมู่บ้านไดมอนด์วิว
สาย5 เราอยู่ในหมู่บ้านเลย
เนี่ยเกรดที่พี่น้ำหยิบขึ้นมาเนี่ยเกรดพวกนี้ส่ง150ซึ่งมันแม่งโคตรถูกอ่ะซึ่งที่อื่นมันส่ง220
แล้วดูพื้นก่อนนะสภาพนี่แบบ
มันจะส่งที่อื่นส่ง220
กิฟมาก โรงเกลือก็ส่ง200 บาทเนี่ยเชื่อดิ
เบอร์ใหญ่ด้วยนะถ้าเบอร์เล็กมันก็อีกราคาแล้วเบอร์เล็กมัน ก็ต้องดูอีกว่าเบอร์เล็กมันอยู่ในกลุ่มไหนเบอร์เล็กมีเป็นสิบสิบกลุ่ม
ใช่
ไปเจอกลุ่มที่มันถูกๆก็มีซึ่งมันเอามาขายรูปแบบมันก็ไม่ได้
ของเรารูปแบบจะตามนี้เลยนะลูกค้าใหม่ๆก็ศึกษาพวกเราจากคลิปเลย เห็นไหม รูปแบบจะตามนี้
รูปแบบมันหลากหลายพูดง่ายๆมาหาเอาเองแต่ขายส่งให้ได้จำนวนนะแต่ไม่ใช่มาคัด10คู่ 20คู่ไม่ต้องพูดนะ
ใช่ใช่ คู่ละ 150
เราขายส่งคำว่าขายส่งแน่เข้าใจนะขายส่งคือขายส่ง
ขายส่งก็คือคัดเยอะอ่ะก็คือจะได้ราคาส่ง
แต่เวลาลูกค้าเรามาตัดเราตัดกันเป็นร้อยอยู่แล้วแต่บางคนก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่ามันแล้วแต่คนใช่ป่ะ
ใช่ อ่ะดูกันต่อนะเดี๋ยวขอเวลาเปิด
แล้วแต่การขายแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ผมบอกเลยร้านหลักๆที่ขายหลากหลายแม่งอยู่รอดทุกร้านอ่ะแต่ถ้าขายเฉพาะกลุ่มเอาแบบนู้นแบบนี้แม่งไม่รอดอ่ะ
มาจับรุ่นนะ
ไม่เชิงอ่ะมันก็คือว่า คือขายรองเท้าไม่ได้หลากหลายแล้วไปให้ลูกค้าลูกค้ามันก็ไม่ได้หลากหลายแล้วขายได้แบบไม่กี่คนอย่างเงี้ย
อ่า ใช
คิดต้องคิดให้ดีแล้วแต่
่ ดูต่อ
อันนี้แล้วลูกค้าจะได้ไม่ได้มันคือขายส่งคือขายส่งนะ อย่างเงี้ยเบอร์ใหญ่ๆเงี้ยไปเจอเขมรอย่างน้อยแม่งก็ต้องมีอย่างน้อยๆเลยนะ180 100
230
220ถ้าอย่างนี้ก็จะอยู่ประมาณ100 กว่าบาทส่ง100 กว่าบาทอ่ะนี่ไม่ต้องไปถึงโรงเกลือด้วยแล้วส่งถูกกว่าด้วยฮะ
ใช่
อย่างเงี้ยก็จะแพงๆนะไอตัวที่มีตัวล็อกเนี้ยแพงนะมันจะตัวล็อกเนี่ยเป็นสลิง
อันนี้ เป็นสายสลิงตัวล็อกอย่างนี้
ใช่นี่ของโปรด้วยนะรุ่นพวกนี้เป็นโอ้โหหลายพันอ่ะไม่ขายในไทยนะของพวกนี้เกรดนอก
ใช่ ของไทยไม่มีทำแบบนี้แน่นอน
ไม่ขายในไทยไม่ค่อยมี ลองดู
อาดิดาสค่ะ
เดี๋ยวพี่น้ำจะเปิดให้ดูสัก3 กระสอบ
3กระสอบเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า3กระสอบ เดี๋ยวมันจะยาวไปเดี๋ยวจะเบื่อ
จริงๆมันมีอยู่ประมาณ6กระสอบเดี๋ยวพี่น้ำจะเปิด
ห่างหายไปนานนะ ไม่ได้ลงคลิปแต่ว่าของเข้าทุกวันทุกอาทิตย์นั่นแหละเราก็มี
ลูกค้ามาตัดแต่ว่าฝนมันตกไง เราลงแล้วบางทีลูกค้าไม่ได้แล้วนี่ใครเห็นก็นัดมาคัดได้จะหลากหลายประมาณนี้เลยอย่าถามชุดนู้นชุดนี้ <laughs> ไม่มีเป็นชุด
เออบางคนถามพี่ชุดเนี้ยที่พี่รีวิวคลิปเนี้ย
อย่าเพราะว่าชุดนี้ไปมองแค่2คู่ก็เข้าใจคำว่าขายส่ง50คู่ไหมไปมองแค่3คู่นะอยากได้3คู่นะอะไรเงี้ยไม่ได้ คำว่าขายส่งก็คือขายส่งขายส่งมันจำนวนถึงให้ได้ถูก ถ้าไม่ได้จำนวนขายแพงใครคัดไม่ถึงแล้วจะขาย แพงๆเหมือนไอ้นี่อย่างเงี้ยใครมาก็ได้ไปก็โชคดีไป
ก็คือไซส์ใหญ่วันนี้ผู้ชายล้วนเลย
มามันใหญ่ มันไม่เชิงหรอกบางที ทรงกีฬาไม่ใช่ว่าขายดีคือทรงกีฬาจริงๆผมบอกตรงนะทรงกีฬากับทรงใส่เที่ยวนะแม่งสู้ใส่เที่ยวไม่ได้
ใส่เที่ยว อืม
บางคนไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องบางทีจะมาคนหนึ่งทรงกีฬา ไม่ใช่ว่าเราขายทรงใส่เที่ยวเยอะนะไม่ใช่ เนี่ยอธิบายให้ฟังด้วยนะลูกค้าบางทีมือใหม่ๆเขาฟังไว้จะได้ไม่เจ๊งง่าย บางคนไม่รู้เนี่ยเอาเฉพาะไปโอ้โหไปเจอลูกค้าไม่ใช่ลงทุนลูกค้าแม่งเอาสีดำเอาทรงลุยๆไม่ได้เน้นรูปแบบอะไรเงี้ย แต่นี่ไปคัดบางทีเน้นสีขาวในทั้งร้านก็ขายได้วัยรุ่นวัยรุ่นไม่มีตังค์ซื้อก็จบแบบวันนั้น
ใช่
มีคนแก่ก็จะชอบรองเท้าสีดำเป็นทรงกีฬายี่ห้ออะไรก็ได้แต่ให้สมบูรณ์สวยๆเพราะพวกเราเป็นยี่ห้อนอกหมดอยู่แล้ว
อืม
ไม่ใช่มีในของไทยขายไม่ใช่ยี่ห้อไทย บางคนคนแก่จะชอบทรงแบบนี้ ลุยๆหน่อย เขาไม่ได้ชอบสีฉูดฉาด
มันแข็งแรง
แล้วมีกำลังซื้อด้วยนะคนมีอายุอ่ะ ได้ไปขายในวัยรุ่นวัยรุ่นหนึ่งดีไม่มีกำลังซื้อ
ใช่
รอก่อนแล้วรอเงินออกรอเงินพ่อแม่ส่งมาก่อนอะไรเงี้ย
รอเงินออกอ่ะ เดี๋ยวรอเงินเดือน
เสร็จเลยแม่งเรียบร้อยลงงานอะไรเงี้ย เนี่ยทรงที่พี่น้ำหยิบไปเมื่อกี้ไนกี้ก็ไม่ค่อย สู้ทรงพวกนี้ไม่ได้พวกนี้ขายง่ายกว่า
แล้วก็ไซส์ใหญ่ด้วย
ไนกี้กีฬาเมื่อกี้ผมไม่ได้มองเลยผมให้เป็น ทรงสุดท้ายเลย เฉยๆทรงกีฬาคือมันขายได้เพราะกีฬาคนเล่นกีฬา
อืม แต่ถ้าลำลองมันก็ใส่เที่ยวได้ไง
ใช่
ใส่ทำงานได้อะไรอย่างนี้
อ้าวนี่ของใคร อ๋อนี่ของ โยนมั่วเนี่ย ไม่ถ้าเห็นมันมีตำหนิหรือไม่สวยโยนแยกมานะ เราให้พี่น้ำแยกเราจะดูตำหนิที่เราดูเนี่ยเราหยิบขึ้นมาก็ต้องเช็คด้วยว่าที่มันซักส่งมา
มีขาดไหมอืม
หรือว่าบางทีชุดบางทีเราต้องไปรับเองเพื่อเช็คของ ถ้าขาดเราก็ไม่ได้เอาเราก็เคลมคืนไปเราคืนเลย
อ่ะ ไนกี้
New Balance
เดี๋ยวบาลาน
เบอร์42บอกกะเบอร์ไม่ต้องดู กะเบอร์ตามความชำนาญเลย
ตามความชำนาญนะ
กะเบอร์เนี่ยประมาณบอกเบอร์ประมาณเนี้ยแล้วเบอร์มาตรฐานนะใครที่หารองเท้าไซส์อะไร
45 46
44ไม่มีนะ ไม่หาที่ไหนว่ามีมันใน500คู่แม่งมีอยู่10คู่แล้วมันจะขายส่งไงมันก็ขายไม่ได้
ใช่มันก็ไม่ได้จำนวนไง
มันก็ไม่ได้จำนวนบางทีบางคนไม่เข้าใจเรื่องเบอร์รองเท้าผมก็ไม่อยากไม่พูดอะไรขี้เกียจพูด
คือพูดมาเยอะแล้ว
ก็คือเบอร์รองเท้าบางที44รุ่นนี้แม่งไปเท่ากับ42รุ่นนี้
ใช่
ขี้เกียจพูดละ
มันเป็นเบอร์รุ่นนะมันเป็นเบอร์รุ่น
เป็นรุ่นเนี่ยมันมีความหนาตรงนี้ สมมตินี่หนา <coughs> เอาตัวไหนดีวะอ่ะตัวนี้แล้วกันเทียบไปมาไหมเอามาอยู่ไปเลย ไอเนี่ยเบอร์เท่ากัน ไอเนี่ยมันมีความบางเห็นป่ะไอตัว Skechers เมื่อกี้มันมีความหนา แม่ง Skechers มันเขียน44 สี่อะไรวะ เดี๋ยวผมพูดผิดอีก
43เท่ากัน
43เท่ากัน ลองดูเนี่ยมันมีความหนาความบางแม่งบางทีคนตีนใหญ่อะเสือกใส่ตัวนี้ไม่ได้แต่มาใส่ตัวนี้ได้เข้าใจยัง
ใช่
มันก็เลยคนตีนใหญ่พูดถึงคนตีนใหญ่ก็จะคิดว่าตัวเนี้ย ต้องเป็นเบอร์44 45ที่เขาใส่จริงๆไม่ใช่มันอยู่ที่หนาทรงกว้าง
หน้ากว้างนะ
เนี่ย43เท่ากันแต่ตีนคนที่เท้า43เสือกใส่ตัวนี้ไม่ได้ เข้าใจยัง เนี่ยลูกค้าต้องคิดนะเนี่ยก็คือตัวนี้มันหน้าแคบแต่คนเขาก็เลยคิดว่าเขาต้องใส่44 45บางคนก็ชอบใส่รุ่นนี้อยู่อย่างเงี้ยแต่ตีนก็43แต่ตัวนี้เบอร์43มันใส่ไม่ได้ไงเพราะตีนมันหน้าแคบมันไปบีบแต่ว่ามันแท่งเท่ากัน
ใช่ หน้ามันแคบ
อัน43เท่ากันแต่คนมาใส่ทรงเนี้ยได้
ใช่
มันอยู่ที่รูปทรง บางคนคิดว่าตีนตัวเองแม่งใหญ่บาลากาอย่างเงี้ยไม่ใช่
มันอยู่ที่ทรงแล้วก็รูปแบบรองเท้า
รูปแบบรองเท้า คือบางทรงมันเนี่ยอย่างเงี้ยแต่มันมีความหนาตรงนี้ด้วยก็ช่วยไม่ได้
ไนกี้
หนามันก็จะดันให้เท้าเราแน่นไง บางคนก็ถอดแผ่นรองออกแล้วแต่
42ไนกี้42 K-Swiss 41เอ้ย Adidas K-Swiss ไนกี้ตัวนี้44นะมันก็จะเท่ากับ42 43ไทยเนี่ยแหละ เบอร์รุ่นเขา44 Stan Smith 40 Adidas Stan Smith Nike เนี่ยเราจะส่งทุกคู่นะราคาส่งคู่ละ150 บาทรูปแบบจะตามนี้เลยทุกคน ลูกค้าสนใจก็โทรเบอร์พี่ชัชพี่น้ำเบอร์ตรงได้เลยนะจะขึ้นอยู่หน้าจอให้แล้ว ไนกี้ เห็นไหม ไนกี้แบรนด์เนมล้วนไซส์ผู้ชายเลยวันนี้ มีโอกาสรีวิวก็จะรีวิวให้ดู รูปแบบก็จะตามนี้เราก็จะขายหลากหลาย คละแบบคละไซส์ค่ะคู่ละ150 บาทคัดได้ต่างจังหวัดก็คัดได้นะ อยู่ใกล้ๆก็วิ่งมาคัดได้เลยถึงที่ต่างจังหวัดก็วิดีโอคอลค่ะ
ต่างจังหวัดเลือกเอง
วิดีโอคอล เลือกเองวิดีโอคอลทางไลน์เลย
ใครอยากไปเปลืองน้ำมันมาก็มาได้ไม่ว่ากันต่างจังหวัดแล้วแต่ วิดีโอคอลง่ายสุดหยิบทีละคู่อย่างเงี้ยมันจะได้รู้เลยแต่พอมาแล้วมันเรียงอย่างเงี้ยบางทีมันจะมองไม่ออก
ไม่ต้องกลัว เลือกไม่ถูก
บางทีมานะ ถามถึง Nike Adidas แต่ก็ไม่รู้ว่าทรงนี้คือ Nike Adidas ก็มี
ไม่บางคนจะเอาแต่กีฬาอย่างเดียวอย่างเงี้ย
กีฬาอย่างเดียวมันก็มีนะแต่ว่าบางทีมันหลากหลายแล้วมองหยิบไม่ถูก
หลากหลายเออ
กลายเป็นว่ารองเท้าที่เลือกไปมองแล้วโอ้โหมันขี้เหร่ว่ะ <laughs> ทำไมรองเท้าสวยๆไม่เอาไปขายก็จะบอกว่าตรงนี้ขายไม่ได้นี่ขายไม่ใช่อ่ะ <laughs> ผมว่าการเลือกเท้านะแม่งเลือกเท้าให้สวยๆเข้าร้านมันดีกว่า ทีเราก็ไม่อยากพูดเหมือนมันเชียร์ของไงถ้าพูดแล้วมันเชียร์ของนะเข้าใจป่ะคือเฉยๆเลยแล้วให้ลูกค้าเลือกเองตามอิสระเลย
อืมอืม ใช่ อืม
พอลูกค้าเลือกเองก็นึกเราก็นึกบางกลุ่มว่าพี่น้องมันจะขายได้วะ <laughs> มันไม่เลือกหลากหลายมันเลือกเบอร์สไตล์อย่างนี้อย่างเดียวแล้วคนอื่นมันก็ไม่ได้ซื้อซึ่งรองเท้ามันเวลาขายจริงมันต้องตั้งแต่วัยรุ่นยันคนแก่อย่างไรแม่งร้านเนี้ยอยู่รอดแน่นอน
ใช่ อืม
ไม่ขายกับข้าวอ่ะ
พูม่า
แค่แล้วแต่แล้วกัน
อืม
เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าคัดให้ได้ตามจำนวนเราขายส่งหมดอ่ะ
ใช่
เราไม่มาแบ่งแยกอยู่แล้ว เราไม่ต้องกลัวก็คือโทรมาก็มีของให้เลือกอย่างน้อย200กว่าคู่200กว่าคู่200แบบนะใครที่จะมาเลือกแบบเดียว40คู่เงี้ยไม่มีนะ
ใช่
<laughs> เพราะซื้อที่ไหนมันก็ไม่มีไปโรงเกลือแม่งยังไม่มีเลยแบบมีเหมือนกันแต่โรงเกลือมันจะขายเลย350มันจะตั้งแยกไว้เลยเขมรจะขายงั้นเลยนี่พูดถึงเขมรนะ
อาดิดาส
เจออย่างเงี้ยทรงอย่างไอดาสเงี้ยเฮ้ยทรงมัน
ฟิล่า
ถึกๆหน่อยของผู้ใหญ่ก็น่าจะเอาไปขายดี ที่คนที่มีกำลังซื้อได้เป็น คนมีอายุคนทำงาน
ไนกี้
กำลังซื้อน้อยสุดก็คือวัยรุ่น
เป็นไงโอเคก็มันก็เปิดไปแล้วสามกระสอบแล้วเปิดให้ดู
กี่สอบเนี่ย อันนี้
มา อีกนิดนึงอีกนิดนึง ต่อค่ะต่อต่อ อาดิดาส ไงเห็นไหม
ไอดาส
อาดิดาส พิเซนเต้ พิเซนเต้
อย่างเดซเซนเต้อย่างเงี้ยทรงเนี้ยสวยทรงเนี้ยสวยถ้าเทียบกับไนกี้สีดำเงี้ยอ่ะเอาไนกี้ดีกว่า
สมองกว้าง
ถ้าเทียบทรงเนี้ยกับทรงเนี้ยนะไอ้ทรงเนี้ยคือทรงใส่เที่ยวที่ไปขายง่ายกว่านะ แล้วแต่ชอบใช่ป่ะแต่บางคนมันคิดว่าโอ้โหแม่งต้องไนกี้แต่ผิดมันก็คือกลุ่มกีฬาคนไม่เล่นกีฬาเขาไม่ค่อยใส่ประเภทนี้อยู่แล้ว
พิเซนเต้
ถ้าสีขาวก็จะเป็นพวกนักศึกษาเดนเต้มันก็จะดี
เปเปอร์แพนค่ะ
เนี่ย Paper Pants เนี่ยสกุลเดียวพวกเกรดเดียวพวก New Balance <coughs> มันต้องรู้อะเนอะบางทีมันต้องศึกไม่ต้องศึกษาหรอกเลือกสวยๆไปในร้านอะรองเท้าไม่ต้องศึกษาอะไรเลือกสวยๆได้เปรียบ
อาดิดาส อืม
เบอร์ผู้ชายมีให้มีหลากหลายเลย
โบครับ
มีเบอร์มาตรฐานพอแล้ว
อืม แล้วก็หลากหลายอ่ะ
อืม
ถ้าได้มันหลากหลายเมื่อไหร่ก็ขายได้ ไนกี้
ไม่ใช่หรอกมันเป็นคำพูดที่คิดเองไงว่า
ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เหรอ
ซึ่งต้ องยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ไม่ใช่ยี่ห้อพวกนี้มันเป็นยี่ห้อหลักอยู่แล้วยี่ห้อนอกอยู่แล้ว บางคนเขารู้จัก K-Swiss บางคนเขารู้จัก Pepper บางคนรู้จัก New Balance เนี่ย
บางคนยังไม่ได้ขายเลยนะ
บางคนไม่ขายไม่รู้จักไม่รู้เรื่องอะไรคิดว่าไนกี้ไอเนี่ยก็มีก็แล้วแต่มันเลือก
อืม
ก็มีหมดอ่ะ คนพลาด <coughs> บอกตรงนู้นขายไม่ได้ตรงนี้ขายไม่ได้ไม่ใช่อะ
อืม
<coughs> มันต้องลอง ไม่รู้อะแต่ว่าเราพูดไปบางทีมันก็ไปขัดแย้งกันก็แล้วแต่ลูกค้าคัดของเราอิสระคัดให้ได้จำนวนแล้วกันถ้าคัดไม่ได้จำนวนเราคิดราคาแพง
อืม
เรามันก็คิดราคาเหมือนแทบราคาขายไม่ได้ราคาส่ง
มันก็ไม่ได้ราคาส่งไง อืม
เคยซื้อส่งมันก็จะเป็นประมาณนั้นแหละซื้อจำนวนเยอะก็ได้ถูกแค่นั้นเอง
ใช่
แล้วคิดว่าอุ้ยหนวดพี่แม่งไปลงเกลือไอ้เหี้ยมึงน้ำตาร่วงแน่ชูบอกให้ เนี่ยเจออย่างเงี้ย Converse มีบ้าก็220แล้ว เนี่ยเจอ Converse เนี่ยเบอร์ขนาดเนี้ยแค่หุ้มข้อไม่ต้องหุ้มส้นเนี่ย หุ้มข้ออย่างนี้เลยเบอร์6เบอร์7เนี่ยแม่งก็ล่อเท่าไหร่แล้ว คนเคยไปมาพูดให้ฟังนะ ลูกค้าเคยไปทุกคนแหละ เจอไอ้ดัตรุ่นนี้ก็ เจอไอ้ทรงอ้วนเนี่ยของอะไร
โปรสเปก
Prospex ทรงอ้วนอย่างนี้แม่งก็เท่าไหร่100กว่าบาทแล้ว180 190ยังต่ำนี่ไอ้ดัตรุ่นนี้ก็220ถ้าส่งที่โรงเกลือนะ
อืม
แม่งส่งแทบจะราคาขายอะ
เคสวิต
K-Swiss ทรงเนี่ยโคตรแพง
อืม New Balance อ่ะ
เอาละคลิปนี้ก็คือของเข้าเบอร์โทรขึ้นให้แล้วหน้าจอเลย
อืมเบอร์โทร
ราคาส่งละ150ส่ง50คู่ขึ้นไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ต่างจังหวัดวิดีโอคอลเลือกได้
ไปวัดวิดีโอคอลเลือกได้ตัวเองทีละคู่อยากถ้ามีตังเติมมันใหญ่มาดูครั้งแรกไม่ครั้งแรกครั้งสองไม่เกี่ยวไม่สำคัญแล้วแต่ลูกค้า อยากมาได้
อืม
หรืออยากวิดีโอคอลวิดีโอคอลได้เลยแต่แนะนำให้วิดีโอคอลจะง่ายกว่าเพราะมันจะเห็นเลยชัดเลยว่าพี่น้ำหยิบอะไรขึ้นมาก็ผ่านไม่เอาก็ผ่านแค่นั้นเอง
อืม อืม วิดีโอคอล
ถ้ามาหลากหลายดูไม่ออกหรอก
ถ้าวิดีโอคอลอ่ะเลือกของวันนี้ส่งบ่ายพรุ่งนี้ลูกค้าก็ได้รับของเลย
ก็พูดง่ายๆก็เนี่ยถ่ายแบบจริงเลยใช้บ้านตัวเองเป็นใบพันนิดเลย
อืม
จะเห็นเลยรองเท้า400 500คู่อยากมาครั้งแรกไม่ได้สำคัญมันสำคัญที่ว่า จะมาหรือไม่มาไม่สำคัญแต่ว่าถ้ามาเราไม่เคยคัดเนี่ยพอเห็นรองเท้าหลากหลายมันเลือกไม่ถูก
มันจะยากอืม
มันเลือกไม่ถูกเลยมันจะลนไปหมดเลย
ไม่รู้จะหยิบ ไม่รู้จะหยิบอะไรก่อนนะ
มันกลายเป็นว่ารู้สึกว่ากูต้องเอายี่ห้อหลักอย่างนี้ไม่ใช่มันเป็นยี่ห้อหลักหมดแหละ มันก็มีอะไรนะน้ำหลักๆเรา Nike Adidas New Balance Pro-Pex
ไนกี้พูม่านิวบาลานซ์
ตาไก่ Lacoste แล้วแต่รอบที่มันซักมาให้เราแค่นั้นเองแต่คัดเราคัดทุกยี่ห้อที่เป็นแบรนด์เนมหลักอยู่แล้ว
เปปเปอร์แพน ใช่
ใช่ป่ะ
ก็คือที่คัดมาก็ขายได้หมดอ่ะ
เอสเพอร์รี่เฟสเพอร์รี่
อืม
อะไรวะ อะไร
ตาไก่โปโล
เฟสอะไรวะ คอมโบอะไรฟีล่า
ฟิลล่า
แล้วถ้าเป็นรองเท้าหัวยางก็จะเป็นชูเพน
โคลัมเบีย ชูเพนคอนเวิร์ส
สปาโอ
สปาโอ
แค่นั้นเอง
โบโน่บอยลอนดอนอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะเป็นแค่นั้นบางคนมามันเห็นไงมันจะต้องไนกี้ไอ้คิดถึงไนกี้ไอ้ดาเป็นร้อยๆคู่เลยแต่ว่ามันไม่ถูกไงไนกี้ดามันไปเป็นทรงผ้ามั่งอะไรมั่งไม่รู้
มันหลากหลายรูปแบบไงมันเป็นทรงผ้ามั่งเป็นทรงใส่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเป็นลำลอง
เวลาเลือกเราก็เลือกพอมาแล้วมันหลากหลายมันเลือกไม่ถูกแต่พอเวลาพี่น้ำหยิบมาให้ทีละคู่มันชัดเจนใช่ไหมเหมือนดู
อ่า
YouTube เนี่ย
ใช่คือหยิบให้ดูอย่างนี้เลยเนี่ยสมมติว่าไนกี้คู่นี้
เอาไหมเนี่ยมันจะเข้าใจเลยว่าเนี่ยทรงกีฬา
42 ไนกี้พื้นอย่างนี้
เอาไหมพี่น้ำก็จะบอกถ้าเงี้ยเอาเราก็เอาพี่น้ำก็โยนว่าเอาไป
อ่า ใช่ แยกไป อย่างพูม่า43คู่นี้อ่ะ
มันจะง่าย
อันนี้เป็นลำลองพูม่าพื้นอย่างนี้
แล้วบางทีมันกองอยู่มันโดนทับ
ใช่
บางคนมาหยิบยากเลยผมบางทีลูกค้ามามือใหม่ๆนะโอ้โหแม่ง หูน้องอย่างนี้ไม่เอาอ่ะเราก็พูดไม่ได้ไง
อืมเหมือน
มันเราไม่ชี้นำ
เหมือน
ตอนเลือกอะชี้นำไม่ได้
ใช่
ชี้นำไม่ได้เลยขี้เกียจ
คือเราต้องให้อิสระกับลูกค้าด้วยเวลาลูกค้าจะเลือกอะไร
ไม่กดดัน
<laughs> ใช่ใช่ถ้าเราไปบอกนั่นนี่นู่นอะไร
แนะนำต่างจังหวัดแต่ถ้ากรุงเทพอยากจะมาก็มา
เหมือนกดดันไปกดดันลูกค้าอย่างนี้
บางคนต้องดูด้วยว่าทรงนี้หายากไหมมีตัดต่อพื้นแต่ว่ารูปข้างบนไม่ขาด
อืม
อย่างเงี้ยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย รูปทรงไม่ขาดแต่ว่ามีตัดต่อพื้นบางทีอันหน้าแพง อย่างเช่นว่ามันตัดต่อพื้นนิดเดียวแต่ว่าข้างบนไม่ขาดเงี้ยหนังเดิมอะไรเดิมเงี้ยบางทีมีราคาไปดูได้เลย
อืม
ตัวตัดต่อพื้นอ่ะ
ใช่
เวลาเขาขายกันจริงๆโอ้โหเขาไม่สนใจหรอกเพราะมันพื้นล่างไม่สนใจตัดต่อคือช่างมันทำมาแล้วตัดต่อหมายถึงเป็นตัดต่อเลย
อืม
บางตัวสึกหน่อยอะไรปล่อยอย่างเงี้ยคนไม่ดูหงายพื้นมาสึกบางทีทรงไม่รู้เรื่อง
ไม่เอา
ไม่เอาก็พลาดไปคนที่มาเอาก็คือกวาดเลย
แต่จริงๆพอไปวางขายอะมันออกเลยมันไปง่ายใช่
มีราคา บางทีบางคู่มันเซอร์
อืม
แล้วอย่างเช่นก็ คนไม่เอาเนี่ยพอเจ้าอีกวันหนึ่งมาเนี่ยบางคนที่เคยคัดประจำเนี่ยเขาฝาดหมด
อืม
เขาฝาดหมดแล้วคุณก็ไปโอ้ยเฮ้ยทำไม สวยๆจริงๆแล้วมันก็คือรองเท้า บางร้านเนี่ยคุณไปเห็นร้านเดียวกันแบบรองเท้าเหมือนกันแต่ว่าบางทีคุณไม่ได้เอาตรงนี้มองไม่เห็นอ่ะมันเยอะเกินก็เวลาเรียงมันซ้อนๆอย่างนี้บ้างกระจายอย่างนั้นบ้างแล้วแต่ อย่างนี้ต้องมาดันทรง
โอเคได้ เบอร์โทร
ขึ้นให้แล้ว
ขึ้นให้หน้าจอแล้วสนใจก็โทรหาพี่ชัชพี่น้ำได้ตลอดเวลาเลยนะคะส่งขั้นต่ำ50คู่คู่ละ150 บาทลูกค้าคัดได้ทุกคู่ค่ะต่างจังหวัดก็คัดได้วิดีโอคอลนะคะ
อันนี้คลิปนี้เป็นของเข้าแล้วแบบนี้เลยสวยๆ
เบอร์ใหญ่ด้วย หลากหลาย
เบอร์ใหญ่สวยๆเข้าแล้วอาทิตย์นี้เป็นทรงนี้เลย
ใช่
สไตล์แบบนี้อย่างเดียวเลยยังมีอีกหลายกระสอบเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอีก
ยังไม่
แต่ถ้าบางวันมาไม่ได้ก็คือฝนมันตกซักไม่แห้งแค่นี้แหละขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ